กรมทหารราบที่ สิบสาม และหน่วยรองจัดกำลังพลบริจาคโลหิตให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี ที่กรมทหารราบที่ สิบสาม ค่ายประจักษ์ศิลปาคมพันเอกจักรพงศ์โพนาแค ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสาม ร่วมกับผู้บังคับหน่วยรองกรมทหารราบที่ สิบสาม ได้จัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วย เข้าบริจาคโลหิตให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี ซึ่งได้ออกหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อนำโลหิตที่ได้ไปใช้ในการรักษาผู้ป่วย และสำรองโลหิตให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี เพื่อเก็บไว้รักษาผู้ป่วยที่มีความจำเป็นต้องใช้โลหิต โดยครั้งนี้หน่วยได้จัดกำลังพลบริจาคโลหิตรวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยสี่ นาย ได้ปริมาณโลหิตจำนวน สี่หมื่นหกพันแปดร้อย ซีซี ทั้งนี้กรมทหารราบที่ สิบสาม และหน่วยรองกรมทหารราบที่ สิบสาม จะยังคงดำรงการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้โรงพยาบาลมีโลหิตสำรองเพียงพอต่อการรักษาและดูแลผู้ป่วย ซึ่งเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ตามแนวทางจิตอาสา รวมถึงเป็นการแสดงให้เห็นถึงการเป็นข้าราชการที่ดี มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดูแลประชาชนในยามทุกข์ยาก